ติดตั้งสวิตช์ออฟรันแล้วก็สวิตช์สตาร์ทนะครับ ไปชมกันเลย ก็เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ทำการสอนตัวใส่ตัวประกับทดนะครับ ประกับทดวัดรอบนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนใส่สวิตช์ออฟรันนะครับ สวิตช์ออฟรันที่ผมเลือกใช้นะฮะจะเป็นของ Yamaha M Slash นะครับ ก็ถ้าเราดันสวิตช์ขึ้นไปทางบนสุดนะครับ ไอตัวระบบนะฮะมันก็จะปิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว off นะครับเนี่ยพวกระบบพวกนี้มันก็ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเราเลื่อนลงมาหนึ่งแท็กนะครับ เนี่ยลงมาแท็กหนึ่งนะฮะตัวระบบการทำงานทุกอย่างมันก็จะเปิดนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเลื่อนลงมาสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสตาร์ทนะฮะซึ่งผมชอบสวิตช์ตัวนี้มากนะฮะผมก็เลยขอเลือกใช้แบบนี้แล้วกันเนาะแต่ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ออฟรันรูปแบบไหนนะครับนะฮะหรือจะเป็นของเดิมแบบนี้นะฮะตัวสายไฟนะครับ มันก็จะมีทั้งหมด สี่ เส้นนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เห็นไหมฮะ ไฟก็มีทั้งหมด สี่ เส้นเนาะตามรูปเลยนะครับ ทั้งของเดิมก็ สี่ เส้นเหมือนกันนะฮะถามว่าทำไมมันต้องมี สี่ เส้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราแบ่งเป็นสองอย่างละ สอง เส้นเนาะสองเส้นแรกนะครับก็คือนี่ฮะ สองเส้นนี้เนาะอ่าเราเราสมมุติเอาละกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละสวิตช์สีมันไม่เหมือนกันก็คือ ถ้าคู่แรกเนี่ย ก็คือคู่สตาร์ทนะครับ ก็จะเป็นตัว เข้าสวิตช์ออกสวิตช์นะครับสตาร์ทนะฮะแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคู่ off run นะครับ ก็คือเข้าสวิตช์ off run แล้วก็ออกสวิตช์ off run นะครับ ถ้าไม่เปิดสวิตช์ off run ไฟมันก็ไม่ไม่ไปอีกเส้นหนึ่งเนาะมันก็จะไม่สามารถเปิดระบบได้นะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม ก็ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะสอนวิธีการเช็คสายไฟนะครับ ว่าสายสีไหนมันคือสีอะไร ตำแหน่งอะไรนะครับ ไปไหนต่อไปไหนอะไรอย่างนี้นะก็ให้เพื่อนหยิบประกับเดิม เริ่มจากตัวประกับเดิมก่อนนะฮะก็ให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยฮะ อ่าแต่เนี้ยประกับเนี้ยมันแยกกันสองส่วนนะฮะซึ่งมันง่ายนะครับก็คือเนี่ยฮะสองสีนี้นะครับ ก็มีนี่นะครับสีน้ำตาล สีแดงนะครับ แดงคาดดำเนาะ ส่วนอีกสองเส้นก็มีครับสีน้ำตาลอ่อนนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะฮะ ก็ไฟมันแยกกันมาแบบนี้ก็ง่ายเลยนะครับ ก็คือเส้นแดงกับเส้นน้ำตาลขาวเนี่ย มันก็คือสวิตช์ออฟรันนะก็ให้เพื่อนๆทำการเขียนไว้นะครับ ในส่วนนี้เพื่อนๆถ้ามีความจำดีก็จำได้นะครับ แต่เพื่อความชัวร์นะครับ ผมอยากให้เพื่อนจดนะครับ ก็คือให้จด เป็นตัวหนังสือเลขสีทั้งสี่สีนะครับ ก็เขียนไปเลยนะครับ อันนี้น้ำตาล น้ำตาลขาวเนาะ แล้วก็แดงนะฮะเพื่อนๆก็เขียนไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็ เป็นน้ำตาลอ่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเขียนยังไงก็ได้ครับ ขอแค่ให้ตัวเองเข้าใจก็พอนะครับ ว่าเส้นไหนคือสีไหน แล้วก็เหลืออีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็คือสีน้ำตาลคาดเขียวนะฮะ ก็เมื่อเพื่อนๆจดมาแล้วเนาะเพื่อนๆก็มาชี้ดูนะครับว่า สวิตช์ตัวไหนมันคืออะไรนะฮะ ก็เนี่ยเริ่มจากตัว off run นะฮะ off run ก็นี่เลย เราก็เขียนไปเลยนะครับ สี สีน้ำตาลเราก็เขียนไปเลยว่าเป็น off run สีแดงเราก็เขียนไปเลยนะครับว่าเป็น off run นะฮะแล้วก็สีน้ำเงินก็เขียนไปเลยว่าเป็นสวิตช์สตาร์ทสีน้ำตาลอ่อนก็เป็นสวิตช์สตาร์ทก็ให้เพื่อนๆจดไปเลยครับ จากนั้นเราก็มาดูที่ตัวสวิตช์แต่งนะครับ ก็จะทำการไล่สีเหมือนกันนะฮะเนี่ยสวิตช์แต่งก็จะมีประมาณสี่สีแบบนี้นะฮะ ก็จะมีเนี่ยฮะแดงสองอันน้ำเงินแล้วก็มีน้ำตาลนะฮะ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าไอ้เส้นไหนมันต่อไปที่สวิตช์อะไรนะครับ อีกสองเส้นต่อไปสวิตช์ที่อะไรก็เสร็จแล้วเพื่อนๆก็จำสีเนาะแล้วก็เอาไปจดเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราทราบหมดแล้วเนาะว่าเส้นไหนคือสายอะไร เส้นไหนคือสายอะไร เราก็ทำการตัดเลยครับ เราก็ทำการ ตัดตัวสวิตช์แต่งเนี่ยนะครับ แล้วก็ปลั๊กของตัวสวิตช์ของที่ติดรถมานะครับ เพื่อทำการเชื่อมต่อกันนะครับ ก็เพื่อนๆรู้แล้วเนาะว่าสีไหนกับสีไหนนะครับ ในส่วนของคู่นะครับ ก็เป็นคู่ off run กับคู่ สตาร์ทนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้อง ไม่ต้องสนใจนะครับ ว่าสีไหนต่อกับสีไหน ขอให้คู่นั้นมันต่อกับคู่นั้น คู่นั้นมันต่อกับคู่นั้น ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะครับไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับ ก็ในขั้นตอนการเชื่อมนะครับ เพื่อนๆก็ถ้าหาซื้อท่อหดมาได้ก็ใช้ท่อหดนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีท่อหดก็ใช้เทปดำพันเอาก็ได้นะครับ แล้วก็การเชื่อมเนี่ย เพื่อนๆที่ดูมาถึงขนาดนี้แล้วก็แสดงว่ามีพื้นฐานช่างอยู่แล้วเนาะยังไงการเชื่อมเพื่อนๆก็แล้วแต่ถนัดเลยนะครับไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับ นี่ฮะดูตามสายเนาะที่เราจดไว้เนาะเพื่อกันพลาดเนาะอย่าลืมนะครับ การจดเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ ก็ตอนนี้เชื่อมเสร็จทั้งสี่สายเนาะก็เพื่อนๆใช้ไฟแช็กนะครับทำการลนท่อหดนะฮะแล้วก็ถ้าจะให้ดีเอาเทปดำพันอีกทีหนึ่งครับก็จะทำให้แข็งแรงขึ้นนะครับส่วนใครไม่มีท่อหดก็เทปดำอย่างเดียวนะฮะพันไปนะฮะก็อย่าให้มันช็อตแล้วกันเนาะแค่นั้นแหละครับไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการประกอบกันเลยครับผม ก็ให้เอาตัวปลั๊กที่เราเชื่อมเมื่อกี้นะครับเข้าไปเสียบเลยเนาะกับตัวปลั๊กเดิมที่ไฟหน้าเสร็จแล้วเราก็เอาเนี่ย ตัวสวิตช์สตาร์ทเนี่ยมาลอง test กันก่อนนะครับก่อนที่จะประกอบเนาะมาลองดูก่อนนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเราจะได้ยังไม่ต้องประกอบตัวรถนะฮะอ่ะเสร็จแล้วลอง test นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขยับเข้ามาดูใกล้ๆนะฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูที่ เข็มไมล์นะครับเวลาสตาร์ทเนาะเห็นชัดไหม อ่าเนี่ยนะครับตอนนี้ระบบก็ทำงานเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวติดไม่ติดก็ให้เพื่อนๆดูนี่นะฮะเดี๋ยวผมจะเอานิ้วอ่าเนี่ยครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับก็คือเข็ม เข็มวัดรอบเนาะโอเคเดี๋ยวผมลองสตาร์ทนะครับ
อ่าโอเค ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ
เพราะว่าตอนนี้รถผมอะเนี่ยฮะ ถอดถังออกอยู่นะครับก็ไม่มีน้ำมันนะฮะก็เลยไม่สามารถที่สตาร์ทติดนะฮะแต่เสียงไดสตาร์ทเพื่อนๆก็ได้ยินแล้วเนาะก็ถือว่าที่เราต่อมาเนี่ยก็ถือว่าสำเร็จนะครับก็เดี๋ยวเราไปประกอบ ตัวสวิตช์ได้เลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันโอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จหมดแล้วเนาะสวิตช์สตาร์ทเดี๋ยวผมก็ทำการประกอบนะครับใส่ถังน้ำมันแล้วเรียบร้อย เพราะว่าตอนนี้ผมมีอ่าจะมีอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าผมจะทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าครับว่าผมจะทำอะไรต่อนะครับ โอเค บ๊ายบาย